พี่มอส
น้องเมก
ลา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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เนี่ยเราจะมา
รีวิว
รีวิวเหมือนเดิมนะครับของเล่นหน้าโรงเรียน วันนี้นะครับเป็นรถเทท้ายนะครับก็คือรถดั้มที่บ้านเราเรียกนั่นเองนะครับแต่ว่ารถคันนี้ค่อนข้างที่จะแปลกนิดนึงนะครับคือว่า มันสามารถเดินหน้าและถอยหลังได้อย่างเดียวนะครับ มันจะเลี้ยวไม่ได้นะและในส่วนของเทท้ายเนี่ยนะครับก็จะเป็นเมนวลด้วยนะครับ
ใช
โยกเอาโยกไปโยกไปแล้วก็หมุนได้นะครับ
่
วัสดุวันนิดนึงนะครับ
ปล่อยให้เขาดู
มา วัสดุนี้ก็เป็นพลาสติก PVC ธรรมดานะครับ มีความยืดหยุ่นเล็กน้อยนะครับแล้วก็ ตัวฐานล้อนี่นะครับนี่ดูมันจะเป็นแค่เฟืองท้ายอย่างเดียวนะครับลักษณะของเฟืองท้ายเนาะแล้วก็ข้างหน้านี้นะครับจะเลี้ยวไม่ได้นะครับมันจะไม่มีเฟืองเลี้ยวนะ
Nope.
นี่ครับแม่นุ่นจะดูนะครับนี่ครับ
นี่มันเลี้ยวไม่ได้
มันเลี้ยวไม่ได้นะครับเห็นเลยนะครับ นะครับ
เนี่ยหักไม่ได้เลย
แต่ว่าผมมองว่ารูปร่างลักษณะมันเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะครับแต่ว่า ในส่วนของเขาเรียกว่าสเปคเนี่ยมัน <laughs>
มันต่ำไปนิดนึง
ต่ำมากอะไม่ต่ำไปนิดนึงอะ ต่ำมากเลยนะครับมันก็วิ่งได้นะครับอย่างหนึ่งใช้ถ่านทั้ง5ก้อนนะครับบอกกันเลยอันนี้และนี่คือรีโมทครับ รีโมทนี่เดินหน้าอันนี้เดินอันนี้ถอยหลังนะอันนี้เดินหน้านี่ครับรีโมทได้แค่นี้เลยครับ โอ้ของเล่นหน้าโรงเรียนชิ้นนี้นี่ ผมนี่เกิดมาไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็นรถบังคับคันไหนที่ จะบอกไงดีล่ะมันเลี้ยวไม่ได้ครับรถบังคับอ่ะมันต้องเลี้ยวได้ไง แต่นี่นะครับรถบังคับที่เลี้ยวไม่ได้แต่ว่าในสเปคข้างกล่องบอกว่ามันเลี้ยวได้นะครับแต่พอซื้อมาอ้าวเลี้ยวไม่ได้นะครับ เราก็เนาะ โอเคครับถือว่า ซื้อประสบการณ์ไปครับก็ให้พี่เมิร์กเล่นนะครับเดินหน้าเดินหน้าถอยหลังแค่นั้นเองครับผมแต่สเกลมันสวยมากเลยนะผมชอบนะดูเล็กกระทัดรัดมากเลยนะครับ
ใช่ คือรูปทรงภายนอกเขาสวยเลยนะ น่ารักเลยแหละ
พี่เมิร์กเนี่ยชอบอยู่แล้วนะครับเพราะว่ารูปทรงเนี่ยมันเป็น รถดั้มป้าเนี่ยมีสเปคในใจอยู่แล้วครับรถบังคับเนี่ยมันน่าเลี้ยวซ้ายหรือขวาเดินหน้าถอยหลังได้นะครับถึง แล้วมันจะเทท้ายไม่ได้อันนี้มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเพราะว่าราคาค่อนข้างต่ำเลยนะครับ ซื้อมาก็ เราทำใจตรงนั้นอยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวให้พี่เมิร์กลองบังคับให้ดูนิดนึงครับนี่เดินหน้าครับถอยหลัง นี่ครับได้แค่นี้เลยนะ <laughs> เดินหน้าถอยหลังครับโอ้สุดยอดครับแล้วก็เทท้ายได้นะครับเราจะตัดไปให้พี่เมิร์กเนี่ยวิ่งอยู่ด้านนอกดูนะครับว่าจะเป็นในลักษณะไหนครับโอเค มาพี่เมิร์กครับเรามาวิ่งทดสอบรถกันครับ
อย่าดูสิ
<laughs> มาครับ รถที่ไม่มีเลี้ยวนะครับตรงเดียวตรงได้กับถอยหลัง ดูครับ
ไปเลยเดินหน้าเดินหน้า ดูนี่นะครับ กดค้างเลยลูก
ไปแล้วครับ
ไปไป ถอยหลังถอยหลัง
ตรงง่ายอย่างเดียวนะครับตรงกับถอยหลังได้ครับสองอย่าง โอ้โห ลงไปนั่งทำไมลูก
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง อ่ะพอหยุดไปถอยหลัง ถอยหลังยังไงถอยหลังมาหาแม่ถอยหลัง ตามมาด้วยกดค้างเลยกดค้างเลย หนูต้องตามมาด้วย พอเอาเดินหน้าไปหาป๊าป๊า ค้างเลยนะ ครับ ไป ได้แค่นี้นะคะ
นี่ครับจากการทดสอบนะครับ เลยมาประมาณผมให้เลยหน้าประมาณ5 เมตร5 เมตรนี่จะเริ่มวิ่งไม่ได้แล้วนะดูนะครับนี่อ่ะถอยมานี่ กด นี่ครับเห็นไหมไม่ไปแล้วเรียบร้อย ให้หนึ่ง ประมาณ10 เมตรนะครับไม่เกินนั้นหรอก สัญญานะ10 เมตรโอ้โหครับกดไม่ได้แล้ว ต้องเดินเข้าไปใกล้หน่อยครับ แล้วก็เวลากดเนี่ย นะครับกดค้างได้นะครับดีเลยนะเดินหน้าถอยหลังได้ดีเลยครับ นี่ครับ
ยกดำก็ไม่ได้
นี่ ยกดัมก็ไม่ได้นะไม่มี ยกดัมนี่ต้องบอกว่าเป็นเมนนวลนะครับใช้มือเอาแล้วก็ในส่วนของเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ไม่ได้อีกเหมือนกันนะครับได้แต่เดินหน้ากับถอยหลังครับ ถือว่าเป็นของเล่นนั่งเรียนของจริงนะครับ <laughs> คือเอามาฝึกอะครับฝึกวิ่งฝึกอะไรนะครับกด2 ปุ่ม
ให้เด็กๆเล่น
อ่ะพี่เมร์ก
มา
เล่น
ทำแมนนวล
นำเป็นนวลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ารถคันนี้จะบรรทุกของได้หนักแค่ไหนนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ารถคันนี้นะครับจะรับน้ำหนักได้มากแค่ไหนนะครับผมจะเอารถบังคับอีกคันหนึ่งนะครับมาลองให้ตัวนี้แบกนะครับดู นี่ครับ ดูนะครับแบกแล้วพี่เมิร์กกดครับ กดนะ ไม่ไปครับโอ้โห
เกินไป
พอพี่เมิร์กรอก่อนลูก นี่ครับไม่ไหวนะครับ
ไหนลองเดิน โอเค
โอเคครับ
มันหนักเกินไป
โอ้กำลังขับมอเตอร์นี่ต้องบอกว่าต่ำมากนะครับ ก็ มันสมควรแล้วครับที่เป็นของเล่นหน้าโรงเรียนนะครับต่ำจริง
ให้น้องๆได้ฝึกเล่น
รีโมทเนี่ยมีแค่2ปุ่มนะครับ ปุ่มนี้ปุ่มนี้ครับแล้วก็ เรียกว่าไงอ่ะ มันไม่ได้บอกครับว่าไหนเดินหน้าไหนถอยหลังนะอ่ะขวาเดินหน้าฝั่งซ้ายถอยหลังแค่นั้นครับ นี่ครับ หลุดแล้วหลุดแผงวงจรแล้วกดไม่ได้แล้วเสียดายนะเลี้ยวไม่ได้ครับตรงแน่อย่างเดียว ผมเล่นมานะ ตั้งแต่เล่นรถบังคับมานี่ไม่เคยเจอรถคันไหนครับมันเลี้ยวไม่ได้นะ เนี่ยมีคันนี้คันแรกนะครับเลี้ยวไม่ได้เป็นรถบังคับแต่เลี้ยวไม่ได้ โอ้สุดยอด ทำมาขายได้ไงเนาะ ผมชอบดีไซน์นะดีไซน์เขาเล็กน่ารักมากเลยกระทัดรัดหน้ามากถ้าทำให้มันดีกว่านี้นะครับให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะ perfect เลยผมบอกเลยคันนี้ สวยมาก สรุปนะครับว่าในส่วนของรถเนี่ยมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันดั้มท้ายได้นะครับแล้วก็ในส่วนของเทท้ายเนี่ยสามารถหมุนได้นะครับผมแล้วก็ตัว controller มันเนี่ยก็ดูแล้วก้องแก๊งไปหน่อยนะครับเดินหน้าถอยหลังได้ครับถ้าเกิดทำให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้เนี่ยผมคิดว่า perfect แล้วนะครับแค่นี้เพราะว่าดูลักษณะรถเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับใช้ได้ด้วยสวยด้วยนะครับผม ก็ ชอบไม่ชอบก็ ว่ากันอีกทีนึงนะแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยกับพี่เมร์กเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นของเล่นหน้าโรงเรียนเนาะ มันก็เอามาหลอกขายเด็กนะครับผม ประมาณนี้ก็ ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เมร์กและก็น้องเมร์กนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ เอาบินไป โอ้โห ครับไปแล้วครับ